นี่จ้าแกงส้มจ้าแกงส้มแบบง่ายๆ สะดวกสบาย แม่ครัวทำนะคะ แกงส้มผักบุ้งผักบุ้งนาเราเองจ้า
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ ต้นฝิ่นเก็บมาเมื่อวานจ้า
จากหลังบริษัท
จากหลังบริษัท ยอดสวยๆงามๆอวบๆอิ่มๆเลยจ้า เอาลองชิมชิมแซ่บไหม โอเคเลย น่ากินจังเลย
เปรี้ยว
เปรี้ยวนะ
บอกเราหาว่าไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวสุดเลยเหรอ
เปรี้ยวอยู่ชอบปะ
เปรี้ยวสุด โอเค
ใส่ปลาร้าอีกหน่อย
ความจืด
รสดีไม่มีเหรอ
ฮะ ไม่มี น้ำปลาก็ไม่มี มีแต่ซีอิ๊วขาว เอาซีอิ๊วขาวไหมล่ะ
ว้ายแกงส้มมาใส่ซีอิ๊วขาวพ่อแม่
ไม่รู้แล้ว ใส่ซีอิ๊วขาวซอสเยอะแยะเลย
เกี่ยวและแกงส้มมาซอส